สวัสดีครับ วันนี้พามาดู วิธีการทำที่ตึงตะข่ายนะครับ นี่ทำเองครับ ผมซื้อตะข่ายมา1.50 เมตรครับความสูงครับ นี่ยังไม่ติดตั้งนะครับทำตัวตึงก่อนครับ มันต้องใช้ตัวหนีบครับแล้วก็ถึงจะตึงได้ครับ นี้ทำเองง่ายๆครับ ด้วยการหาไม้มานะครับ สูง1.50 เมตรครับ2 ท่อนครับ เพราะว่าตะข่ายเรา1.50 เมตรครับความสูงครับ มาประกอบกันแล้วก็เจาะรูครับ นี่ครับ ใส่น็อตเบอร์17ครับ ให้มันพอดีครับ ขัน3ตัวครับ1 2 3จริงขันด้านล่างนะครับตอนนี้ผมเจาะไม่เข้ามันแตกก่อนครับ ไม้มันแตกก่อนเลยมาใส่ด้านบนครับ ใส่3ตัวนะครับ นะครับ เวลาเราใช้งานเราค่อยขันออกครับ เอาประกบตะข่ายครับตะข่ายอยู่ตรงกลางครับ จะเป็นรูปแบบนี้ครับ ก็ใช้ลวดครับ พอดี ซื้อตะข่ายมาเอาแถม ลวดมาให้ครับ ก็เลยเอามาใช้แทนโซ่ครับ นี่ครับ ทำง่ายๆนะครับนี่ครับ มัดใส่ หัวน็อตครับ มีแหวนครับประกบครับ นะครับ ไขว้คนละข้างนะครับนี่ฝั่งขวา นี่ที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับ จะได้ไม่เอียงครับ จะได้จุดศูนย์กลางครับ ใช้ลวดง่ายๆนะครับ เสร็จแล้ว นี่ครับ ใช้ตัวดึงครับโซ่ครับ นี่ครับอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ โซ่ตัวนี้ จะใช้ เป็น ใช้เสานะครับ เอาเสามาใส่ตรงกลางครับ สอดใส่ตรงกลางครับเสาปูนครับแล้วก็ใช้ดึงครับ ครับผมใช้นี้ครับ ว่าใช้ตัวดึงก็ได้ครับตัวตึงครับ ว่าไม่มีครับ เลยใช้เสาแทนครับเสา ปูนครับ มีเสาปูนอยู่อันหนึ่งครับ สอดเข้าตรงกลางนี้ครับ เสาปูนน้ำหนักมันเยอะอยู่แล้วครับมันตึงง่ายครับ เสาปูนแล้วก็เอียงเอาครับ นี่สามารถตึงได้เหมือนกันครับ นี่ครับจะดูแบบนี้ครับ ทำใช้ชั่วคราวก่อนนะครับ นี่ก็ใช้ได้ครับ ยังไม่ติดตั้งครับ ทำง่ายๆนะครับ นี่ครับ ตัวดึง ลวดนะครับ ตะข่ายครับ ตัวตะข่ายครับ ต้องใช้ไม้ประกอบอย่างนี้ครับ นี่ใช้ได้แล้วครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ส่วน ตัวพันลวดนี้ทำเองครับ นี่เป็นบานล็อกประตูครับ เนี่ยบานล็อกประตูแต่ว่า มันเหลือครับผมเลยมาตัด ทำเป็นตัวพันลวดครับ นี่ครับ นี่ทำเองครับ เชื่อมแล้วก็ ทำคล้ายๆตัวพันลวดนี่ครับ นี่ครับ ไปเกาะ ได้เหมือนกันครับนี่ วันนี้ครับถ้ามีลวดมาทำได้ครับ ทำเองครับ ไม่ได้ไปซื้อครับ ผมดูในเน็ตประมาณ180หรือ200ผมไม่มีตังค์ครับเลยทำเองดีกว่าครับ พอดี ที่ล็อกประตูนี้มันเหลือครับ เลยมาดัดแปลงครับ ใช้หินเจียครับ เจียสองข้างครับ ตัวพันลวดเนี่ยครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ นี่ครับไอ้พันลวดตัวนี้ครับ นี่นะครับ ทำง่ายๆครับ
เริ่มจากการมัดลวดใส่เสาก่อนนะครับ เสานี้เป็นเสา ลวดหนามเดิมครับความสูงไม่พอครับ ผมเลยใช้เหล็ก มาเป็นเสาแทนครับ เพราะว่าเสาเดิมไม่ถึง1.50 เมตรนะครับ ลวดที่สั่งมามันเมตรความสูงมัน1.50 เมตรนะครับ นี้ กำลังทำครับทำยังไม่เสร็จครับ ดูการผูกง่ายๆเลยครับ ใช้ลวดยึดกับเสาครับ ลวดก็แถมมาให้ครับ เวลาซื้อตะข่ายเหล็กมาครับ นี่ครับ เสาหนึ่ง ผมยึดประมาณ3ตัวครับ ใช้ลวดยึดครับ ยึดใส่เสาปูนครับ คือการดึงก่อนนะครับ นี่ครับ ใช้มือหมุนก็เลยก็ได้ครับ เพราะลวดเส้นไม่ใหญ่นะครับประมาณ2 มิลครับ หรือจะใช้เครื่องมือก็ได้ครับ เครื่องมือพันลวดครับ นี่เป็นเสาเดิมนะครับเสาลวดหนามเดิมครับ ได้ตะข่ายเหล็กมา ใส่เลยครับ นี่ครับ วิธีดึง ลวดตะข่ายเหล็กครับ ผมจะผูก ไว้อย่างนี้เลยครับ เราตึงแล้วเราก็ผูกไว้ครับนี่ครับ ใส่ลวดผูกไว้กับเสาครับ ให้ทำอย่างนี้เราจะไป ผูกลวดง่ายครับ ตึงได้ความ ตึงแล้วก็ผูกไว้เลยครับ นี่ครับ ใส่ลวดผูกไว้อีก ด้านล่างครับ เราปล่อยได้ครับนี้ทำนี้ปล่อยแล้วก็ไปมัด ด้านนู้นได้ครับ เพราะว่าผมไม่มีเกลียวตึงลวดครับ ผมใช้ เสาครับ เสาเป็นตัวตึงครับ เสร็จแล้วก็ผูกไว้กับเสาอีกเสาหนึ่งครับใช้ลวดผูกเลยครับค่อย เวลาเรามัดลวดเสร็จแล้วเราค่อยมาแกะออกครับ นี่ครับ วิธีใช้ตัวพันลวดที่เรา ทำขึ้นเองก็ได้ครับ นี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับมือหนึ่งถือ โทรศัพท์ ถ่ายครับ ไม่มีคนถ่ายให้ครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ที่พันลวด ทำเองครับ ผูกไว้กับเสาประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ